ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้น้องลินดาพามาอยู่ที่ Westory Design Poshtel นะคะ ที่นี่นะคะจะมีความ Poshtel ยังไงจะชิคแค่ไหนนะคะ และได้รับส่วนลดจาก Application TCC Connect กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ไปติดตามกันในวันนี้เลยค่ะ ตามมาเลย คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะก็จะมาเช็คอินนะคะ ที่เคาน์เตอร์เช็คอินของ Westory Design Poshtel นะคะ ดูมาในแอปพลิเคชันของ TCC Connect นะเขาบอกว่าลดค่าห้องพร้อมอาหารเช้า 10%ด้วยกันเลย ใช่ไหม วันนี้ขอโชว์อันนี้นะคะ โอเค อ่ะ อันนี้นะคะ วันนี้ราคาอยู่ที่ 1,350 บาทนะคะ ลด 10%แล้วอยู่ประมาณ 1,200 นิดๆเองนะคะ ตอนนี้นะคะน่าจะได้คีย์การ์ดห้องมาแล้วนะคะ พร้อมกับคูปองอาหารเช้าแล้วก็มีเป็นWi-Fi นะคะ internet card นะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมห้องพักข้างบนกันนะคะ มาเลยค่ะ นี่นะคะนี่คือห้องนะคะที่เราจะเลือกวันนี้นะคะ 302 นะคะ เป็นห้องเตียงเดี่ยวแบบนี้เลยนะคะ พอเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็เสียบคีย์การ์ดที่นี่เราเสียบคีย์การ์ดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เปิดไฟ ห้องก็แบบขนาดกระทัดรัดนะคะ ก็เดินทางคนเดียวหรือสองคนก็ได้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมห้องน้ำกันนะคะ วันนี้เป็นไงบ้าง ว้าวและโซนนี้นะคะก็เป็นโซนที่เราเรียกว่า dormitory นั่นเองของ Westory นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะว่าห้องพักที่นี่นะคะเป็นไงบ้างเขาบอกว่าชั้นนี้นะใครที่มาคนเดียวนะคะ หรือแบบอยากมาเป็นกลุ่มเพื่อนนะและอยากจะมาพักในห้องพักสไตล์แบบหอพักหรือว่า dormitory นะคะ มีล็อกเกอร์ให้แบบนี้นะคะ ก็มาได้เลยคนละ 450 พร้อมอาหารเช้านะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูซิว่า วันนี้นะเราจะได้นอนกับใครบ้างนะคะ ทาดา โห แอร์เย็นฉ่ำนะคะสำหรับห้องสไตล์นี้นะ ออกแบบสไตล์คล้ายๆแบบว่าเราเหมือนอยู่บนรถไฟนะคะ ใครที่แบบอยากจะมาที่นี่นะคะ ก็นอนได้เลยนี่แบบนี้นะคะ ก็จะมีเตียงนอนชั้นบนชั้นล่างแบบนี้แล้วก็จะมีล็อกเกอร์ให้นะคะ ในแต่ละคนนะคะ นี่ ทาดาเอาไปเก็บกระเป๋านะคะ เก็บของของเราแล้วก็มีกุญแจล็อกให้เรียบร้อยเลย Good morning ค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้เช้าแล้วนะคะนี่แล้วก็เตรียมตัวนะคะ จะไปทานอาหารเช้านะแล้วก็จะไปขี่จักรยานเล่นรอบเมืองกาญด้วยนะคะ จะพาไปดูได้แหละว่าที่นี่นะคะ ใกล้ๆที่พักที่นี่นะเขามีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรกันบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือคูปองอาหารเช้านะคะ ที่เราได้ตอนเช็คอินเมื่อวานนี้นะคะ น้องลินดาเลือกเป็นเซต C นะคะ ก็จะได้เป็นออมเล็ตแบบในภาพนี้นะคะ หรือว่าใครนะถ้าอยากจะชอบทานอย่างอื่นเราก็จะมี ABF มีข้าวต้มนะคะ มีข้าวผัด แล้วก็ยังมีเป็น ham egg sandwich แบบนี้ด้วยนะคะ ก็แล้วแต่ใครชอบเลยนะคะ เดี๋ยวขอตัวทานอาหารเช้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะคะ ด้านหลังโรงแรมนะเขาบอกว่ามีจักรยานนะ ให้เราขี่เล่นแถวนี้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนค่ะ ที่นี่นะคะทางด้านล่างของโรงแรมนะคะ เขาก็ยังมีเปิดเป็นคาเฟ่ด้วยนะคะ ให้สำหรับลูกค้าทั่วไปนะคะ สามารถสั่งอาหารได้ อาหารจานเดียวแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับจานนี้นะเป็นไงโอ้โห นอกจากรสชาติอร่อยแล้วหน้าตายังสวยงามมากสำหรับข้าวคลุกกะปิของเรานะคะ แล้วก็ยังมีเป็นกาแฟนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มอีกหลายอย่างเลยก็มาทานกันได้ที่นี่ Westory Design Poshtel ค่ะ
2 1
สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาพักที่ Westory Design Poshtel แบบน้องลินดาแบบนี้นะคะ อย่าลืมโชว์บัตรสมาชิก Virtual Card แบบนี้นะคะ จะได้รับส่วนลดไปเลยค่ะ ค่าห้องพักพร้อมอาหารเช้า 10%นะคะ วันนี้สนุกสนานมากๆเลยนะคะ ห้องพักก็ดีแอร์เย็นมากๆ เตียงดูดวิญญาณเลย และแถมยังมีจักรยานให้เราได้ขี่เล่นรอบๆเมืองด้วยนะคะ สนุกสนานมากใครที่อยากจะได้สิทธิประโยชน์แบบนี้นะคะ อย่าลืมดาวน์โหลด Application TCC Connect นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปสมัครสมาชิกหอการค้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องลินดาลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย